ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Zone โฟร์ นะครับ วันนี้เราก็จะมา test rate ย่อย skill กันนะครับผม ผมก็มีใบบวกทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ใบนะครับ ผมก็จะย่อยเป็นบวกหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันว่า rate จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตตัดภาพไปตอนย่อยเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับผม
Two thousand years later.
โอเคนะครับผมเราก็ได้ย่อยเสร็จทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะขาดทุนหรือกำไรนะฮะ อ่ะ เราก็ได้ประมาณนี้นะครับทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย skill นะครับผม โอเคนะครับผม ผมก็จะลองตีราคา rate นอกคร่าวๆนะครับผมว่า เราจะได้ประมาณเท่าไหร่ ถ้าตีผิดหรือว่าตีราคาสูงไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะผมไม่ทราบราคาจริงๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สเปรย์ประมาณ สามสิบ power ประมาณชิ้นละสิบบาทนะครับผม อันทัดผมก็ไม่ค่อยแน่ใจราคานะครับ ขอตีไว้สักชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบละกันนะครับผม ต่อไปก็เป็น ตัว regen นะครับผม regen แล้วก็ตีไปสัก ห้าสิบละกันนะครับผม ประมาณนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจราคา นะครับผม หลักๆก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ที่เหลือก็ ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาไว้ขาย เป็นเงิน M แล้วกันนะครับผม ก็ทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม พอดีเป็นคลิปแรกที่ทำออกมานะครับ เดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ